สวัสดีพี่น้อง เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ เดี๋ยวสิไปจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ย ฝนเฮาบัดนี้มาแล้ว งานเฮาก็ได้ชะงักครับ หยุดชะงักเลยเนี่ย เฮ็ดจังใดเนี่ย <coughs> มันทั้งฝนทั้งลมเลยเนี่ย นี่ก็มาจอดพักอยู่ปั๊มน้ำมันครับ ปั๊มน้ำมันพ่อยศเนี่ย บ้านวังไฮ ไปไสบ่ได้เลย มาเติมน้ำมัน เจอพายุฝนเข้า สงไคแน่แล้วครับ โอ้ พุ้นน่ะ มาเป็นบาทอีก พี่น้อง หลบเข้ามุมเลยเนี่ย พุ้นน่ะ แจ้งยังปามแล้ว แต่ลมติ นี่ อีพ่อเราเติมน้ำมันให้แล้วเนี่ย มันไปพุ้นละ <laughs> ไปเอาหินครับ เดี๋ยวเอาหินสามสี่มาให้เพิ่นเทลิต คักแน่เนาะ ลมหันเนาะ มันบ่เท่าไหร่ดอกฝนน่ะ มันลมแหละ ลมมันโฉบ มันหมุนมาเมื่อกี้น่ะ
เก็บแล้วแล้ว
โอ้ ยามมันเสียวกับปิดไปก่อนบ่วะ
ห้องมันนั่น
ครับ ขอบคุณครับ โอ้ แม่นอยู่ดอก ฟ้าฮ้องฟ้าลงเนาะ ไอ้ทีวีหน้าพันเรียบร้อยเองวะ ไปเลยเบิ่งว่าจอหน้าจอสีไปเบิดไหม
ไปบ่ค่อยถูกกับฟ้า
เออ ไปแล้วพ่อ ไปแล้ว เอาคุณหลายๆ ครับ ไปพี่น้อง เอา มาฝนไปหาเวียกเขาต่อ นี่เติมพอแรงๆ ก่อนครับ โอ้ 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 ไป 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 ไป